สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่ง ใน YouTube Channel ชื่อช่องเดียวกันนี้เลยนะคะ เล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ ในตอนนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปชมภาพประวัติศาสตร์ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วยพระบรมวงศ์เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในวันนั้น ริ้วขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ได้ยาตราจากท่าวาสุกรีมายังท่าวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร อย่างเรียบร้อยยิ่งใหญ่งดงามสมพระเกียรติ ท่ามกลางการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จของปวงชนชาวไทย เนืองแน่นสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นการบันทึกอีกหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยค่ะ แล้วก็สร้างความสนใจสร้างความประทับใจไปทั่วโลก
ออกเรือพระที่นั่ง
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปยังท่าวาสุกรี เพื่อประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร โดยเสด็จในการนี้ด้วย โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ในวันมูฮัมหมัดนอมัทา ประธานรัฐสภา นางชนาการธีรเวชพลกุล ประธานศาลฎีกา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ณ ท่าวาสุกรี เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงยังสะพานฉนวนประจำท่าเทียบเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการขบวนพยุหยาตราทางชลมารค กราบบังคมทูลพระกรุณารายงานจำนวนเรือพระราชพิธีทั้ง ห้าสิบสอง ลำ รวมถึงเรือพระที่นั่ง สี่ ลำ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นผู้บัญชาการ ขบวนเสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอพระราชทานกราบบังคมทูลจำนวนเรือและกำลังพลดังนี้ ขบวนเรือมีเรือ ห้าสิบสอง ลำเป็นเรือพระที่นั่ง สี่ ลำกำลังพลทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยสิบสอง นายพระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารประทับเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์และพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเรือโทสมบัติจูถนอมผู้ควบคุมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กราบบังคมทูลพระกรุณารายงานจำนวนฝีพายประจำเรือพระที่นั่ง
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าพลเรือโทสมบัติจูถนอมผู้ควบคุมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ขอพระราชทานกราบบังคมทูลบัญชีพลประจำเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ดังนี้นายทหารแปดพันจ่าสามจ่าสิบแปดพลทหารสามสิบเจ็ดรวมหกสิบหกนายพระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
จากนั้นว่าที่นาวาเอกคมสันศรีหลงในเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเคลื่อนขบวนพยุหยาตราทางชลมารคและขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เข้าเทียบสะพานฉนวนน้ำหน้าพระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าว่าที่นาวาเอกคมสันศรีหลงนายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ขอพระราชทานกราบบังคมทูลบัดนี้เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์อยู่ในฐานะพร้อมแล้วขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตออกเรือพร้อมกับนำเรือเข้าเทียบท่าวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารพระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เรือทุกลำจากจุลดิต เรือทุกลำจากจุลดิต ปฏิบัติทันที เตรียมออกเรือ ปฏิบัติทันที เตรียมออกเรือ
พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง รับพระบรมราชโองการแจ้งนายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ให้ยาตราขบวนพยุหยาตราทางชลมารค
ออกเรือพระที่นั่ง
ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาที เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ก็เคลื่อนออกจากท่าวาสุกรี เพื่อเข้าริ้วขบวนยาตราขบวนไปยังท่าฉนวนน้ำ หน้าพระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม ขณะนั้นกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพ ดุริยางค์บรรเลงเพลงมาร์ชธงชัยเฉลิมพล ชาวพนักงานประโคมกระทั่งมโหระทึก สัง แตรงอน แตรฝรั่ง ปี่ และกลองชนะประจำเรือพระราชพิธีประโคมขึ้นพร้อมกัน สำหรับการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ กองทัพเรือดำเนินการจัดรูปขบวนตามรูปแบบโบราณราชประเพณี โดยจัดรูปขบวนเรือแบ่งออกเป็น ห้า ริ้ว สาม สาย มีกำลังพลประจำเรือในทุกริ้วขบวนจำนวน สองพันสี่ร้อยสิบสอง นาย ใช้เรือพระราชพิธีทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ลำ รวมถึงเรือพระที่นั่ง สี่ ลำ ประกอบด้วยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า และเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ ซึ่งระยะทางจากฉนวนน้ำท่าวาสุกรีถึงฉนวนน้ำหน้าท่าพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามรวม สามจุดเก้า กิโลเมตร โดยมีเจ้าพนักงานเห่เรือสองนาย คือเรือโทสุราชฉิมนอก และพันจ่าเอกภูลศักดิ์กลิ่นบัว สังกัดกรมการขนส่งทหารเรือ ใช้กาบเห่เรือพระราชพิธีสี่บท ประพันธ์โดยพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัย ประกอบด้วยบทสรรเสริญพระบารมี บทบุญกฐิน บทชมเรือ และบทชมเมือง เล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งจะขอประมวลภาพจากการถ่ายทอดสดของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาประกอบเข้ากับเสียงเห่เรือ ซึ่งกาบเห่เรือนั้นประพันธ์ขึ้นโดยพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัย ท่านประพันธ์ไว้สี่บทด้วยกันนะคะ แต่จะขอคัดมาเพียงท่อนหรือสองท่อนของแต่ละบทเพื่อให้กระชับเข้า และจะพาคุณผู้ชมกลับไปย้อน ความทรงจำกันอีกครั้งหนึ่ง ไปชมพระบารมีของทุกๆพระองค์กันให้ชื่นตาชื่นใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนั้นประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ขณะที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอประทับเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ ยาตรามาในริ้วขบวนพยุหยาตราทางชลมารคอย่างงดงามและยิ่งใหญ่ วันนั้นเป็นวันที่มีความสุขอย่างไร ในคลิปนี้ในตอนนี้เราจะพากลับไปชื่นชมพระบารมีให้มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เฮ เอย ระ เอย ระ ยผ่าน ระ เอยบุญ ญา ระ ย บา
พระ บารมี
เอยสืบมาสอง
เฮ สืบ ทรง
วง จาก
วง จาก กรี
สุข เอย สาร ทวี
สุข เอ้ย สันทวี
สาร ยตา
สันตาติวงศ์
สืบสนอง
ชา
ทรงครองราช
ชา
ตามรอย บาทพระปี ตุรง
ห้า ให้
ตอน ยอด ให้ยิง ยง ทรง สืบเสริมเพิ่มหุ่น เพน
เ
เรือเอ่ย
เรือพระที่นั่ง งามสา พรัง เพียงหยาด สวรรค์ ทุก ลำ ลำลา วัน พายพันพยอง ลอง ลอยพยม
บุญ เอ่ย บุญ กฐิน พอง โส พิน ด้วยพุทธคุณ พระ ธรรม ลำ ดุล ช่วย คำจุน อบรม ใจ พระ สงฆ์ ทรง ศี ลา เป็น เนื้อ นาทัก ขี ใน คุณ พระ รัตน ตรัย อำนวย ชัย องค์ ราชัน ศูนย์รวม คือจอม ราช ร้อยรวม ชาติรวมใจ ไทย ทุก พระองค์ คือธงชัย ร้อยดวงใจ จอมจากกรี พระทศมิน ปินสายาม ปิ่นเพชรงามปักธานี ร่ม พระ บาร มี สี ผ้า ไทยชัด ชัย ชน
ในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทัพเรือได้จัดพิธีบวงสรวงและเซ่นไหว้แม่ย่านางเรือพระราชพิธี เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่กำลังพลประจำเรือและเจ้าหน้าที่ในการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งเป็นพิธีที่ชาวเรือมีความเชื่อกันมาแต่โบราณว่าเรือทุกลำนั้นมีแม่ย่านางเรือสิงสถิตอยู่ คอยปกปักรักษา คุ้มครองป้องกันอันตรายทั้งปวงที่จะเกิดแก่เรือ ก่อนออกเรือทุกครั้งหรือการนำเรือไปใช้งาน จึงมักกระทำพิธีเซ่นไหว้แม่ย่านางเรือ หรือบูชาแม่ย่านางเรือก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคล ถือเป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่ยึดถือปฏิบัติกันต่อเนื่องมานับแต่อดีต ด้วยพระบุญญาธิการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชจักรีวงศ์ รวมทั้งความจงรักภักดีของกำลังพลและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่มุ่งมั่นทุ่มเทในภารกิจนี้อย่างเต็มกำลังความสามารถ ก็ได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม เป็นไปด้วยความราบรื่น เรียบร้อย งดงามสมพระเกียรติ ก่อนหน้านั้นมีพยากรณ์อากาศว่าจะมีฝนตกในวันดังกล่าว แต่อากาศก็ปลอดโปร่งเป็นใจในการปฏิบัติงาน และการเดินทางไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จของประชาชนทุกหมู่เหล่าจนแน่นขนาดริมสองฝั่งแม่น้ำ ภายหลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีมีรายงานจากกองทัพเรือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสแก่ผู้บัญชาการทหารเรือว่า สวยงามมาก สวยงาม และทั้งหมดนี้ก็คือเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่ง กับการประมวลภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ การเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ครั้งที่สองในรัชกาลปัจจุบัน หากแต่เป็นครั้งแรกในการเสด็จพระราชดำเนิน ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารค่ะ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ร่วมกันแสดงความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางรายการ ได้ผลิตเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย ศิลปวัฒนธรรม และร่วมทำนุบำรุงสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ